สวัสดีจ้า เส้นเล็กอ่าไก่ย่างจ้า เนี่ยจ้าหน้าตา เฮ็ดง่ายสุดที่จะง่ายนะคะ แอนลวกเส้นเล็ก แล้วแอนก็เอามาซั่วใส่ไก่ย่างที่มันเหลือ กะ มี พริกป่น ซีอิ๊วดำ ซอสหอยซิ่น แล้วก็แอนใส่น้ำส้มไปนิดนึงนะคะ เกลือพริกไทยจ้ะ จบนะคะ <laughs> กินง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เขาเอิ้นว่าหยัง กินเพื่ออยู่เนาะค่ะเนาะ ไม่ได้อยู่เพื่อกินเนาะค่ะเนาะ มีหยังเราก็เฮ็ดกินเนาะค่ะ ของเหลือเราก็เอามาเฮ็ดกินได้ ก็คือไก่ย่างแอนมันเหลือที่แอนเฮ็ดไปนะคะ พ่อกับลูกเขาเจ้ากินบ่หมดนะคะ แอนเฮ็ดหลายเนาะมื้อนั้นเนาะที่เฮ็ดเฮ็ดเห็นเฮ็ดแอนเฮ็ดใส่กล่องไว้อะจ้ะ เขาเจ้ากินกันไป สี่ไม้ นะคะ มันก็ยังเหลือ เหลืออยู่สองไม้แอนก็เลยเอามาเฮ็ด แอนเฮ็ด แล้วก็แอนสิเอาไปกินที่ทำงานพร้อมนะจ๊ะมื้อแลง กะ น้องโอเว่นไปโรงเรียนค่ะพ่อบ้านไปเฮ็ดงาน แล้วก็แอนก็สิไปเฮ็ดงานหลังจากแอน กินเสร็จนะคะก็สิเตรียมตัวไปเฮ็ดงานจ้ะ อาทิตย์นี้ก็เข้ากะบ่าย อาทิตย์หน้าก็เข้ากะเช้า สำบายดีกันบ่จ้า ได้หยังกินจ้ะ สำหรับแอนกะ อาหารเหลือในตู้เย็นเนาะจ้ะเนาะก็เอามา มาเฮ็ดกิน มาประยุกต์กิน เดี๋ยวเติมน้ำปลานิดนึงนะจ๊ะ พริก พริกอันนี้แอนเอาไปผัดใส่น้ำมันพริกแอนคั่ว เอง เผ็ด แต่ว่าพริกกระปุกนี่แอนซื้ออันแบบสำเร็จมาใส่มาเพิ่ม บ่มีรสชาติอิหยังเลยนะคะเนี่ย เผ็ดแต่ว่าหั้งบ่แบบเผ็ดที่สุดแล้วก็บ่หอม สู้เราเฮ็ดเอาบ่ได้นะคะ เฮ็ดเอาสุดยอด แอนมักกินห่อ ฝนตกนะคะ มื้อสองมื้อ ไฟก็ดับ ดับเป็นเครื่องมื้อเลยนะคะ มื้อ มื้อก่อน มื้อวาน มื้อวาน มื้อก่อน อืม กะ กระดูกบ่แม่นกลางว่าผิด มื้อวานน้องโอเว่นหยุดอยู่บ้าน แอนเฝ้าน้องโอเว่น จนกว่าแอนสิไปเฮ็ดงานแล้วก็ พ่อบ้านเลิกมาตะเว็นมาสลับ มาสลับเวรกัน ลูกแอนบ่สำบาย ไปโรงเรียนมื้อหนึ่งกลับมาแล้วก็บ่สำบายอีก หมอ หมอนัดไป ไปฟังผลอยู่จ้า เพราะว่ามีการตรวจหลายๆอย่าง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องโอเว่นเนาะจ้ะเนาะ พ่อบ้านแอนก็บ่สำบายคือกัน แต่ว่าเลาก็ บ่ได้หยุด เลาก็ไป พอไปเฮ็ดได้ก็ไปจั่งซี้แหมจ้า แอนก็ ไคแหน่แอนบ่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นไข้ดีที่สุดเนาะจ้ะเนาะ มันจั่งค่อย มันสิได้แบบไปเฮ็ดงานมันก็ บ่ต้อง เขาเอิ้นว่าจั่งใด หมอเพิ่นนัดไปฟังผลมื้ออื่น ของน้องโอเว่นน่ะ จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเนาะจ้ะเนาะ สุขภาพจิตสุขภาพกาย ถ้ามันดีมันก็ต่อยอดให้เราเฮ็ด เฮ็ดอันอื่นได้ เดี๋ยวบะไว้มื้อเรากินข้าวแลงพร้อมกันก่อนจ้ะ ค่อยเฮ็ดคลิปเฮ็ดกับข้าว ช่วงนี้ก็กินผู้เดียวไปก่อน พริกแอนเผ็ดเผ็ด แอนมีเรื่องสิเว้าสู่ฟัง แอนก็คิดแล้วคิดอีกอยู่ว่าแอนสิเว้าบ่เว้า เรื่องอ่ะ เรื่องที่มัน เรื่องที่จักสิเว้าบ่เว้าดี <laughs> อืม แอนเฮ็ดคลิป YouTube เนาะจ้ะเนาะก็แอนก็เป็นแค่คลิปเปอร์น้อยๆ แอนมีแฟนคลับก็ก็ดีใจอยู่จ้ะ มีแฟนคลับติดตามก็ดีใจอยู่ แต่แอน แอนคิดว่าแอนเป็นแค่คลิปเปอร์น้อยๆเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็แอนจักสิเว้าจั่งใดจักสิเริ่มต้นจั่งใด แอนอยากมาเว้าสู่ฟัง จริงๆ แอนคิดแล้วคิดอีกนะ จริงๆ <laughs> สิเว้าบ่เว้าดี แต่ว่าก็เว้าให้เป็นอุทาหรณ์เนาะจ้ะเนาะ ก็คือการเฮ็ดคลิปของแอนนำเสนอ อ่า ชีวิตครอบครัวเนาะค่ะเนาะ แอนบ่มีเจตนาที่จะ อืม แอน แอนบ่มีเจตนาใดๆแอบแฝงในคลิปของแอน แล้วก็แอน แอนบ่คิดว่าแอนสิเป็นคนไทยลืมโตหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ แอน แอนเฮ็ดคลิปครอบครัวแล้วแอนค่อนข้างที่จะระมัดระวังในการแสดงออกการเว้าทุกสิ่งทุกอย่างล่ะจ้ะ ก็คือพยายามที่จะรักษาน้ำใจทุกๆคนที่ส่งคำถามเข้ามาบ่ว่าสิเป็นส่วนตัวหรือเป็นในหน้าเพจ Facebook หรือในต่างๆนานาแอนพยายามที่จะ สุภาพกับซุคนเนาะค่ะเนาะซุคนก็รู้รู้อยู่แล้วล่ะว่าว่าแอนเป็นคนแบบนี้แล้วก็บ่มีความเย่อหยิ่งแต่ความเป็นส่วนตัวของแอนและครอบครัวก็ค่อนข้างสูงนะคะเพราะว่าแอนแอนมั่นใจว่าทุกๆคนมีความเป็นส่วนตัวของครอบครัวสูงนะคะก็คือแฟนคลับนะคะเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมักเพิ่นติดตามแอนแล้วก็อยากมายามอยากซื้อของมาฝากคนเฮาบ่ได้เป็นหมู่สนิทแล้วก็บ่ได้เป็นญาติพี่น้องเนาะค่ะเนาะสิมายามจากประเทศไทยมายามกันถึงแคนาดาแล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะแคนาดาเมืองที่แอนอยู่ก็อยู่ไกลอยู่สุดสุดแผนที่เลยนะคะต้องนั่งข้ามฟากข้ามนั่งข้ามเรือข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลนะคะจากประเทศไทยมาสู่แคนาดาอเมริกาเหนือนะคะทวีปอเมริกาเหนือไกลนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงไปถ้าเกิดว่าเขาเจ้าอยากมาเที่ยวเจอกันโดยบังเอิญแอนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเนาะแต่การที่อ่าเป็นแฟนคลับกันแล้วสิมาเยี่ยมกันมันมันบ่น่าเป็นไปได้เนาะค่ะแล้วอีกอย่างแอนก็มีโครงการมีการวางแผนการใช้ชีวิตของแอนในแต่ละมื้อนะคะเพราะว่าเวลาทุกนาทีตามที่แอนบอกมันมีค่าสำหรับแอนและครอบครัวแอนถ้าแอนสิเอ่อในวันว่างของแอนแอนขอสงวนไว้ให้แอนกับครอบครัวเนาะค่ะเนาะแอนก็เลยตอบเพิ่นไปว่าแอนบ่สะดวกเนาะค่ะแล้วก็แอนคิดว่ามันมันเป็นไปบ่ได้ดอกที่สิมาฮักเราแล้วก็มาเยี่ยมมายามเราเนาะค่ะแต่ว่าแอนก็ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับความระลึกถึงคำทักทายต่างๆนานาแล้วก็ของฝากใดๆนะคะแอนแค่มีความระลึกถึงเนาะค่ะเนาะระลึกถึงว่าเออคิดฮอดแอนเนาะอ่าส่งกำลังใจแรงเชียร์มาหาแอนผ่านผ่านอ่าใต้คลิปแอนเนาะค่ะแอนก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะค่ะเนาะอ่าเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่แล้วสำหรับอ่าคำเว้าว่าคิดฮอดฮักหรืออ่ากด Subscribe ซับตะไคร้เนาะค่ะเนาะให้แอนในคลิปแล้วก็กด thumb up ให้แอนแอนถือว่าเป็นอ่าสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วสำหรับผู้เฮ็ดคลิปนะคะเนาะถ้าผู้ใดมีเจตนาอยากคุยกับแอนก็คุยเข้ามาแอนตอบได้แอนก็ตอบแอนตอบบ่ได้แอนก็แอนก็บ่ตอบนะคะเพราะว่าบางครั้งแอนแอนติดงานบางครั้งเวลามันบ่ตรงกันอันนี้พี่ๆที่เพิ่นส่วนมากนะพี่ๆที่เพิ่นอ่า ฮักแล้วก็เอ็นดูแอนอีหลีออหลอน่ะ เพิ่นเพิ่นรู้แม้กระทั่งน้องๆหลายคนนะคะ เพิ่นก็รู้อยู่เวลาบ่ตรงกัน เพิ่นก็ส่งความรักความอบอุ่นเข้ามาหาผ่านมาหา แค่นี้แอนก็ปลื้มใจอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แอนก็ ขอบคุณหลายๆ ทุกๆคำทักทายแอนแอนดีใจค่ะ แค่นี้ก็สุดซึ้งแล้วค่ะบ่บ่ต้องถึงกับแบบว่าสิส่งของฝากมาให้หรือสิซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ มันบ่เป็นหยังดอกค่ะ ความรักแอนว่าหัวใจเรามีใจต่อกันมันดีที่สุดแล้วเนาะค่ะเนาะ เขาบอกว่า อ่า ใจแลกใจเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องบ่ต้องมีของฝากติดมือมาแค่ว่า อ่า ส่ง ความ หวังดีผ่านสายลมมาผ่านอ่าใต้คลิปมาแอนก็ถือว่าสุดยอดแล้วจ้ะ แอนฮอดแต่ก็บ่ได้ตอบซุคนซ้ำนะคะซุมื้อนี้เพราะว่า แอนเฮ็ดงานตามที่เคยบอกล่ะห่าลางเทื่อแอนเฮ็ดสองกะ <laughs> ก็บ่แม่นว่าโลภมากดอกจ้ะก็คือเฮ็ดเก็บเงินเนาะค่ะเนาะ ก็ เก็บไว้เพื่ออนาคตเนาะค่ะเนาะมันก็เราบ่รู้อันใดมันสิเกิดขึ้นเราก็เฮ็ดเฮ็ดตอนนี้เราเฮ็ดได้มีแรงเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเฮ็ดแล้วก็เก็บเก็บไว้เนาะค่ะ แล้วก็อ่าในเรื่องการเฮ็ดคลิปของแอนเนาะค่ะเนาะแอนขอขอเน้นนิดหนึ่งแอนบ่ บ่ได้มาในลักษณะอ่า หาคู่ออนไลน์เนาะค่ะแล้วก็บ่ได้มาในลักษณะอ่า แนะนำกฎหมายบ้านเมืองหรือ อ่า อ่าเอกสารต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับอ่ากฎหมายต่างๆนานาเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดว่า ผู้ใดอยากอยากที่จะ เฮ็ดเอกสารเดินทางหรือ อ่า หาคู่จั่งใดก็แอนก็ขอแนะนำให้ไป เบิ่งในเว็บไซต์ต่างๆนานาเนาะค่ะ อ่าอย่าเบิ่งเว็บไซต์เดียวแล้วก็เรื่องกฎหมายต่างๆนี่แอนแอนเป็นผู้บ่มีความรู้เนาะค่ะเนาะก็ต้องไป ไปปรึกษาผู้ที่มีความรู้เนาะค่ะ ทุกคนมันมีกรณีในการที่เฮ็ดเอกสารบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ ก็ แล้วแต่กรณีแต่ผู้ที่สิรู้ดีที่สุดก็คือนักกฎหมายนะคะเนาะแล้วก็เป็นผู้ที่ มีความรู้อีหลีเนาะค่ะการันตีว่าเขาเจ้ารู้แล้วก็การันตีว่าปรึกษาเขาเจ้าแล้วมันบ่ มัน มันชัวร์กว่าน่ะค่ะ จั่งปรึกษาแอนแอนก็บ่มีคำ แนะนำดีดีดอกสำหรับความรู้ทางด้านกฎหมายการเฮ็ด วีซอกวีซาเนาะค่ะเนาะ แม้กระทั่งประเทศแคนาดาเองนะคะแอนยกตัวอย่างประเทศแคนาดาเป็นประเทศที่ใหญ่แล้วก็ อ่ามีหลายรัฐแต่ละรัฐการปกครองก็บ่คือกันนะคะใช้สัญลักษณ์ธงชาติแคนาดาคือกันก็จริงแต่ว่าใน กฎระเบียบปลีกย่อยในแต่ละรัฐ เขาเจ้าก็มีกฎที่แตกต่างกันนะคะ จั่งใดก็ให้ไปศึกษาถ้าสิไปอยู่รัฐใดก็ให้ศึกษารัฐนั้น บัดนี้รัฐนั้นแล้วก็เข้าไปอยู่เมืองใดก็ต้องศึกษาเมืองนั้นเนาะค่ะเนาะ หางานในในพื้นที่ที่แอนอยู่แอนแอนบ่สนับสนุนนะคะ เพราะว่าแอนอย่าอย่าถ้าคิดว่ามาตายเอาดาบหน้าเนาะจ้ะเนาะ การที่สิมาอยู่ต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองมาหาเงินหางาน เราต้องหนึ่งเราต้องมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง เราต้องมีเงินก้อนเพื่อที่ให้เราใช้ เราต้อง เราต้องได้ภาษา เราต้องหลายหลายอย่าง อ่า แม้กระทั่งแอนอยู่จั่งซี้ พวกแอนบ่ได้ร่ำรวยนะคะ พวกแอนก็เฮ็ดงานหาเช้ากินค่ำ บ่แม่นว่าไปอยู่เมืองนอกแล้วสิร่ำรวยซุผู้ซุคนนะคะ ก็คือกันให้ให้ให้คิดจั่งซี้นะคะ บางคนหนีบ้านเกิดเจ้าของไปเฮ็ดงานกรุงเทพแอนมีประสบการณ์ ก็ไปอยู่กรุงเทพเราต้องเสียค่าเช่า ค่ากิน ค่านั้นค่านี้ต่างต่างนานา แต่เราเฮ็ดงานอยู่บ้านเรา เราบ่ต้องเสียค่าเช่า แต่เราก็เงินเดือนก็อาจสิส่ำส่ำกันก็ได้ สมัยซุมื้อนี้ประเทศไทยหม้องใดมันก็แทบสิเป็นเมืองหลวงซุหม้องล่ะค่ะ เพราะว่ามันก็มันเปรียบเทียบกันบ่ได้ แอนบ่อยากให้คิดจั่งซั้น บ่อยากให้คิดว่าเห็นคลิปเขาเจ้าอยู่เมืองนอกแล้วก็อยากมาอยู่คือเขาเจ้า แอนต้องตื่นแต่ดึกไปเฮ็ดงานนะคะ บางมื้อก็เฮ็ดแต่ดึกแล้วก็เลิกดึก <laughs> นะคะ บ่ได้ มันบ่ได้สุขสำบาย มันบ่ได้ไปไถนา แต่ว่ามันก็ มันก็บ่ได้ บ่ได้เป็นชีวิตที่ ชีวิตมัน มัน มันบ่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบเดะค่ะ บางครั้งภาพที่เราเห็น มันก็บ่ได้เป็น เป็นคือเราจินตนาการนะคะ <laughs> จั่งใดก็เข้าใจเนาะจ้ะเนาะ บ่มีเจตนาที่จะเย่อหยิ่งหรือที่จะบ่ให้คำแนะนำ แอนให้คำแนะนำกลางกลางแล้วก็ส่วนมากแอนสิให้กำลังใจซะมากกว่า จั่งใดก็ขอให้พบในสิ่งที่คาดหวังแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังเนาะค่ะเนาะ ก็มันบ่มีอันใดยากหรือง่ายเกินไป จั่งใดก็ใช้ความพยายามตัวเองให้มันถึงที่สุดแล้วก็ศึกษา การศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็ถามผู้ที่เขาเจ้ามีความรู้ ปรึกษาผู้ที่เพิ่นมีความรู้ มันสิได้คำตอบที่แน่นอนกว่า บางครั้งการไปปรึกษาผู้ ผู้เขาเจ้ารู้ ผู้ที่เพิ่นเขาเจ้าเป็นนักกฎหมาย ก็มัน มันบ่ฟรี ก็เสียเงินก็ต้องยอมเสียเพื่อการันตีว่าสิ่งที่เราได้รับมัน มันแน่นอน มันชัวร์ เราก็ต้องยอมเสียเงินเพื่อที่จะไปปรึกษาเขาเจ้า ถูกต้องบ่คะ ก็คือกัน ตามตามที่บอกนั่นล่ะก็ลองลองลองเข้าไปอ่านอ่าน อ่านซะก่อนนะคะแล้วก็เราสิได้มีมีความรู้ในการในในการสร้างคำถามขึ้นมาว่าเราสิไปถามจั่งใดบ่ บ่แม่นแบบว่า อ่า คือเราต้องมีความรู้เบื้องต้นก่อนน่ะจ้ะก่อนที่เราสิไปถามก็คือเราต้องอ่านต้องศึกษาก่อนเนาะจ้ะเนาะ ก็แอนก็ขอเป็นกำลังใจให้คือเก่านะคะสำหรับผู้ที่เอ่อหวังอิหยังก็ขอให้ได้ในสิ่งที่หวังผู้ที่ปรารถนาที่จะได้ แฟนออนไลน์แอนก็ขอให้ได้อ่า คนดีนะคะอย่าแม่นคนหลอกลวง จั่งใดแอนก็ ขอ อ่าเตือนนิดๆในการหาแฟนออนไลน์ก็พยายามที่จะ เบิ่งดีๆอย่า อย่าอย่าถ้าเอาคำหวาน มาเฮ็ด มาให้เจ้าของละลายไปกับคำหวานเขานะคะเพราะว่าเราบ่บ่รู้ว่าเขาเป็นไผบางคนรูปหล่อนะคะในในโปรไฟล์ในอ่า แล้วก็คำเว้าดีตำแหน่งสูงรายได้สูงเป็น หนุ่มโสด หรืออิหยังมีบ้านตากอากาศอันนั้นอันนี้ มันเป็นส่วนประกอบที่เฮ็ดให้เขาเจ้าดูดี อ่า ก็ใช้วิจารณญาณเนาะค่ะเนาะ อ่าในการอ่านในการ ฟัง เนาะค่ะ ก็ ให้คิด เนาะค่ะ มันก็ แล้วแต่คนเนาะจ้ะเนาะจั่งใดแอนก็คงสิให้ได้แต่กำลังใจ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ดี ดีที่สุดแล้วก็ขอฝากไว้เนาะค่ะเรื่องเรื่องเรื่องของฝากเรื่องอิหยังเซี้ย หนึ่งค่าส่งมันแพง มัน จริงๆของของอยู่ของกินมันก็พอหาซื้อกินได้แล้วก็ของอยู่ของใช้มันก็พอซื้อได้อยู่จ้าบ่เป็นหยังดอกจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆสำหรับความระลึกถึงเนาะค่ะเนาะแอนก็ คิดว่ามันมันมันหลายเกินไปสำหรับแอน แอนกับครอบครัวก็ ไปแล้วล่ะจ้ามื้อนี้นะคะก็ขอให้สุผู้สุคนมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงแล้วก็มีเงินมีงานทำนะคะสู้ๆจ้ามื้อนี้บ่แม่นของเฮามื้ออื่นแม่นแน่นอนจ้าขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคำทักทายไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ
นางอยู่มุมเก่านั่นล่ะพุ่นน่ะนางนางจ้องมามีคักขนาดเลย อืมลูกหลานกำแพงของมามีสุดหล่อ สุดหล่อที่สุดเลย พี่สุดหล่อโอเว่นไปใส่ลูก พี่โอเว่นกับ daddy ไปใส่ หืม พี่โอเว่นกับ daddy ไปใส่ครับ หืมลูกหลานอยู่บ้านกับมามีเดี๋ยวมามีก็ไปเฮ็ดงานแล้วผมก็สิอยู่ท่า daddy กลับมาครับ โอ้ยจะมันเป็นตาฮักจะมันรูปหล่อ จะมันเป็นคนหูผู้ดีคักหลายลูกหลาคุณนะบักหลาแอนซะมันรูปรอคักอืมคำแพงของมัมมี่พี่โอเว่นวาดรูปวาดรูปคือคักคือเนี่ยเอาคุณนะเพิ่นน่ะเหยียดขานั่นหมายถึงว่าเพิ่นหักนะเพิ่นอยากหยอกนะอยากหยอกนะมันมาล่างเอาบายบายนะไว้บายบายครับโชคดีครับคิดฮอดสุขคนคือกันครับได้กระดูกแล้วครับบาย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 ครับ
Hi, sweetheart.
สวัสดีครับ I'm back from school.
<laughs> But what you doing?
Doing something? I don't know what I'm, what I'm doing.
Mm.
I was playing.
Okay. Bye.
Bye.
Love you. Love you.
Love you.
Everyone.
Everyone.
<laughs> ผมรักคุณ
Um, um, from, um,
ผมรักคุณ
from